คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่เป็นเด็กดี จับปลากระดีหาเลี้ยงครอบครัว
สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับผมวันนี้ก็จะมาบอกนะครับผมจะมาถ่ายคลิปไล่ลำดับเหตุการณ์นะทั้งหมดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เข้ามาร่วม collab กับแจ็คแปปโฮแล้วคลิปที่น่าประทับใจที่สุดแล้วเอาแรงบันดาลใจมาจากไหนแล้วก็ฮาแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันพูดถึงคลิปแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมยกให้คลิปนี้ครับเอาดูคติไปแต่งแนวลิเกรักนุ่นโดนเปิดร้านพี่บอยนะครับผมพี่บอยสติกเกอร์ต้องขอขอบคุณพี่บอยเลยนะครับผมในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้คือแก support ผมมาตลอดนะครับผมทำให้ชีวิตของผมเนี่ยแม่งพุ่งสู่ทะยานอวกาศแต่ไม่เกี่ยวกับหุ้นนะเว้ย
โอ้โหคนดังมาครับเนี่ยสวัสดีผมแจ็คแปปโฮนะครับ
ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นตื่นเต้นธรรมดาครับน้องๆคือคนดังมาใครๆก็ต้องตื่นเต้นอยู่แล้วนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น แก่
ประมาณนั้นแต่ผมว่าคลิปแม่งกะโหลกกะลาไม่มันอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปเลยแล้วกัน เป็นชาวไร่แบบเต็มระบบผมขอข้ามรถติดผักไปเลยแล้วกันเพราะว่าอันนี้ยอดวิวมันค่อนข้างที่จะเยอะ คลิปชาวไร่นะครับผมก็คืออันนี้จะเป็นสวนของเพื่อนผมนะครับเราก็ไปเที่ยวกันแล้วก็
เอาจริงๆนะครับผมบางคนยังไม่รู้จักนะครับว่ากองเฮียนี่คือคือเฮีย
เขาเรียกว่าไงหาไอเดียมาจากพวกไทยบ้านอะไรเงี้ยครับผมว่าน่าจะสนุกนะแนวนี้มันชิวๆอ่ะ
อะไรนะครับผมก็คือแบบบางคนแบบว่ากรุงเทพไฮโซอะไรลูกคุณหนูอะไรเนี่ยครับก็คือจริงๆแล้วอ่ะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นปุ๋ยชั้นดีนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นขี้ควายไว้ตรงเนี้ยไอ้ขี้วัวพูดผิดมันเขาเลี้ยงวัวกันไงพลังมัดฮาคิ เฮียมันโคตรเท่สัตว์แม่งชุบสายเขียวด้วยมึงดูดิ โคตรอร่อยกูบอกเลย
และและและ เฮ้ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงไอ้บุ๊ก กูบอกเลยนะไอ้เฮียบุ๊กเนี่ยคือแม่งเป็นคนที่อยู่หลังกล้องเว้ยแต่ว่าแม่งต้องเห็นที่อะไรที่แบบว่าบางอย่างที่ไม่ได้เตรียมอ่ะแล้วบางอย่างกูเล่นจริงเล่นสดอ่ะคือไม่ต้องทนนะจุดนั้นให้ได้อย่างเล่นขี้เล่นเฮียเนี่ยโคตรจังไรอ่ะต้องรับสถานการณ์ให้ได้เฮียตากล้องอ่ะแต่ชอบจริงก็คืออยากจะลองทำเฮียอะไรที่ไม่เคยทำอ่ะครับอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นคลิปชาวไร่นะเป็นคลิปที่ประทับใจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณ ยี่สิบเอ็ด มกราคมมั้งเดือนต่อไปน่าจะเป็นคลิปจ้างแจ็คแปปโฮไปอันนี้อันนี้ก็คือเป็นคลิปที่เราไปร่วมงานกับหม่อมถนัดแดกแล้วก็ลุงโทนี่เขาทำ เอ็ม วี ของพี่หม่อมนะครับอันนี้ถ่ายวันวันที่แปดเดือนกุมภาหม่อมเอาไม่อยู่อ่ะหม่อมท้อเอาง่ายๆคือบอกกูเอาเฮียอะไรมาวะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยคลิปเป็นยังไงไป
โอ้ของกูแล้วเอาเฮ้ย เฮ้ยไอ้กูสัมภาษณ์อยู่เนี่ยมึงเล่นอะไรกันวะ
คือผมถ่ายกล้องผมไง อะไรวะ
เนี่ย นี่คือผู้ร้ายในเรื่องอันนี้คือพระเอกในเรื่องอันนี้เป็นเพลงของผมแล้วมึงคิดว่าจะถ่ายกันจบไหมวันนี้
เหมือนจับปูใส่กระด้งอ่ะ
โอ้โหนี่ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยจนบ่ายเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลย
ใช่ไหมมัน คือเอาให้หม่อมแบบไม่มีงานเลยอะถ่ายวันนี้ไม่จบพรุ่งนี้ต่อมะรืนต่ออาทิตย์หน้าต่อแบบไม่ต้องไปถ่ายที่อื่นอะ
อ๋อ มึงว่างใช่ไหม
โคตรว่างเลยตอนนี้งานไม่ค่อยมีด้วยคอนเทนต์แล้วคิดไม่ออกเลยตอนนี้
โอ้โห
ตื้อไปหมด
ก็เป็นคลิปหนึ่งนะครับผมที่ผมชอบนะครับผม <laughs> ก็ไปหาดูกันแล้วกันถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับคลิปต่อไป เป็นบุคคลที่อยู่ในวงการ YouTube และก็โลดแล่นอยู่ในวงการทีวีนะครับก็คือหมอปลานะครับผมได้มีโอกาสไปเจอกับหมอปลาในเดือนกุมภาคลิปนั้นผมจำได้เลยว่าไปถ่ายล่ารังผึ้งเหตุการณ์จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
เฮ้ยอย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับเฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งโอ้ยแขนกูไอ้สัสเฮ้ยอย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับมัน
เขาไม่ได้ขยับ
โอ้ยไปเถอะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่าขยับนี่อะไรแขนกู ไอ้เหี้ยต่อยกูอย่าขยับไอ้สัตว์ต่อยกู ไอ้เหี้ยต่อยกูจริง อย่าขยับกูไม่เอาแล้วไอ้สัตว์
กูดูแล้วกูสะใจคุณลุงโทนี่ว่ะเย้ยไอ้เหี้ยโดนผึ้งต่อยแบบคือลุมมาปุ๊บปุ๊บลุงแม่งออกแต๋วเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยต่อยกูต่อยกู
เหี้ยต่อยกูอย่าขยับไอ้สัตว์ต่อยกู
อันนี้ก็มีโอกาสได้ไปเจอพี่หมอปลานะครับผมแล้วเราก็เริ่มถ่ายด้วยกันมานะ คลิปต่อไปก็จะเป็นรถเปิดประทุน
เป็นวัยรุ่นเม็กซิกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะขับรถคันนี้ไปเปลี่ยนล้อยางแล้วเราจะโดนส้นตีนหรือเปล่าเราไปดูกัน Let's go
Damn. Uh.
Yeah.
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 Uh.
Put your hands up, but the pet haircut, uh, the pella head cap, pa cap, pella het the get up, pussy top, it get the bar head tipo.
Yeah. Uh. Yeah.
ก็คืออันนี้เราเอารถคันแรกในชีวิตผมเนี่ยเป็นรถรถใหญ่นะที่ผมเก็บเงินซื้อมาแล้วก็ไปผ่าหลังคานะครับผมก็คือเป็นวัยรุ่นเม็กซิกันใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูเอาละกันนะฮะ ก็เป็นเดือนมีนาครับผมรู้จักกับพี่เก่งลายพรางนะครับผมก็คือมีโอกาสได้รู้จักกับพี่บอยเพื่อพี่บอยก็แนะนำไปเจอกันแล้วก็ไปงานแล้วก็ไปเจองานพี่เก่งรู้สึกว่าวันนั้นจะโดนเขาตบด้วยมั้งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแจ็คแปปโฮโดนตบแม่งเป็นยังไง Let's go
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ทำไมมาวันนี้มีแต่นักเลงวะ ก็มาดิ ไม่งานบวชนี่งานบวชงานบวชงัดเลยใจเย็นงานบวชงัดเลย
เห็นชายชุดดำไหมครับสามคนนี้หนึ่ง สอง สามจ้างให้มาเป็นกาดแม่งดูแลกูไม่ได้เลยเฮียกูโดนตบยับเลยสัตว์ ช่างแม่งครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือเป็นคอนเทนต์นะครับผมไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ คนต่อไปที่ผมอยากจะขอขอบคุณนะครับผมก็คือน้องใบเตยมีงูนะครับซึ่งผมได้มีโอกาสไปทำคลิปที่ร้านขนมหวานของเขานะครับผมซึ่งจะเป็นคลิปแกล้งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไป
ก็คือเอาจริงๆเลยกูก็จะขับรถมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยปึ๊บมาจอดแล้วก็เปิดไฟเปิดตัวโอ้ขี่เข้าไปในร้านเลยแบบเต็มระบบ เฮ้ย เอ็งเรียนโรงเรียนไหนวะ
ประมาณนี้ครับ คือผมขับรถเข้าไปในร้านเพื่อที่จะไปซื้อขนมหวาน และตั้งแต่นั้นมานะครับผมคลิปต่อไปก็คือผมไปได้ไปทำเพลงกับป๋าเพชรนะครับ ซึ่งน้องใบเตยเนี่ยคือเป็นคนที่แนะนำป๋าเพชรมาแต่งเพลงให้ผมก็คือเพลงอยากโดนช้อนแกง
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิ
โอเคก็แม่งเสือกเกิดเพลงอะไรก็ไม่รู้ถือว่าเป็นเพลงที่ผมประทับใจนะมันทำครั้งแรกแล้วก็สำเร็จเลยอ่ะคือก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะครับ อันต่อไปเลยครับ คลิปต่อไปนะผมก็คือผมได้มีโอกาสไปร่วมกับบริษัทฮาไม่จำกัดนะครับผมเอ้ยเป็น Joker Family เออผมได้มีโอกาสไปร่วมกับบริษัท Joker Family ของพี่บอลนะครับผมได้เชิญผมเข้าไปเล่นในรายการ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮเลยครับผมโอ้โหวันนี้ผมมาแม่งอยากตายในรายการทีวีว่ะเฮ้ย เบื่อจริงว่ะดังในโซเชียลแล้วคือแบบอยากดับอะอยากดับในทีวีอะไรเงี้ยไม่เลยว่ะ สบตาที่สบตาหนักคุยจะสบตาสบตา
นครผมขอโทษนะครับนี่คือการแสดงนะครับนคร ไปกันต่อ
มองพี่ขโมยครับมอง
เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันครับผมก็คือมันเป็นเรื่องราวสนุกๆในช่วงกลางปีนะครับซึ่งเป็นวันที่สิบแปดเมษายนแต่เราถ่ายก่อนหน้านั้นแล้วนะประมาณหนึ่งเดือนนะครับนะช่วงนั้นช้อนแกงก็เริ่มดังแล้วนะครับผมแล้วก็คืออาคลิปต่อไปนะที่ผมจะพูดถึงเป็นคลิปดราม่านะครับสองพันยี่สิบเอ็ดของแจ็คแป๊บโฮนั้นคือคลิปที่ไปเกณฑ์ทหารนะครับนี่คลิปนี้
ใบแดงแต่กูให้เพลงปลอบใจใบดำไม่ต้องฟังเพลงกันต่อ วันนี้เองไม่ได้เกณฑ์เหรอวะ
เรื่องของผมเนี่ย
ไอ้ตอบเฮ้าอ่ะ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ
ประมาณนี้แต่มันดราม่าตรงที่ว่าเราไปล้อเลียนคนที่เขาติดอ่ะบางคนเขาไม่อยากติดนะอันนี้มันเป็นเรื่องซีเรียสขอโทษและขอประทานอภัย เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะครับผมก็คืออยากจะบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจ ผมจะข้ามไปเลยนะก็คือมันไม่ได้เป็นคลิปทุกๆคลิปที่ผมทำมานะครับผมคัดนะครับให้ทีมงานคัดแล้วกลั่นกรองมานะครับว่าผมอยากจะเอา อี พี ไหนที่จะมารีรันที่ผมชอบภายในปีนี้นะครับก็จะมีคลิปงานช้างนะครับผมคอแทบเคล็ด
กูจะรอให้ช้างขี้
ผมว่าจะให้ช้างขี้ใส่หัวครั้งหนึ่งในชีวิตแม่งจะเป็นยังไง แม่งโคตรเท่เลยไอ้สัตว์กูแม่งโคตรเท่จระเข้ฟาดหาง ก็เป็นที่มาของคำว่ากูแม่งโคตรเท่จระเข้ฟาดหางเลยครับผมอันนี้ก็เป็นเพลงแรปเพลงแรกที่ต่อจากช้อนแกงนะครับอยากจะเปลี่ยนแนวนะครับผมมาทำเป็นสายแรปก็เจ็ดล้านอยู่เนาะนี่ขนาดไม่ใช่แรปเปอร์เนี่ย <laughs> ก็เจ็ดล้านหกอ่ะโอ้โหไปดูกันเลยกูแม่งโคตรเท่
กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่อยากไปอยู่บางขวางกูไม่โคตรเท่กูไม่
โอเค พอแค่หอมปากหอมคอแล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นเพลงช้อนแกงเวอร์ชัน soft นะครับก็ สิบล้านวิวอะ อยากหลับคาโกคาร์ต้องทำยังไงวะจะมันแค่ไหนไปดูกันเลย เอาจริงนะบางทีกูดูคลิปตัวเองกูอยากโดดถีบหน้าตัวเองเหมือนกันนะ บางทีกูก็ถามตัวเองนะว่าไอ้เฮียมึงจะสุดไปไหนวะไอ้สัตว์บางทีแบบ แล้วมึงคิดดูเวลาแบบเคยตั้งคำถามให้ตัวเองนะว่าวันหนึ่งมึงแก่ไปแล้วมึงมีลูกอะแล้วลูกมึงมาดูคลิปมึงอะ มึงลองนึกดูดิเฮียกูจะตอบลูกว่าไงวะเฮียไอ้เฮียพ่อมึงเอาปากเบิร์นรถอะไรสัตว์ ปีหน้านะผมสัญญาว่าจะ soft กว่านี้ละปล่อยให้เด็กแม่งเกิดบ้างไอ้สัตว์คลิปต่อไปได้ไปรู้จักมหาเศรษฐีหมื่นล้านเจ้าของขายยา เอาไหมฮาดีวะ โอเคไปดูกันเลย
แกว่าฉันไม่เหมาะสมกับน้องเอวาอย่างนั้นเหรอ แต่ฉันได้อยู่ที่นี่แล้วก็
นี่ไงยาแก้ปวด
อ๋อ ครับพี่เมื่อกี้เป็นไงเหนื่อยไหมครับ
ยาแก้ปวด
เหนื่อยไหมครับไม่เหนื่อยเนาะอ๋อไม่เหนื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงทำเต็มที่เลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ยาแก้ปวด
กูไม่ชอบท่อนเนี้ยจริงๆทั้งคลิปอ่ะไม่ได้สนใจน้องเอวาเลยกูชอบพี่คนเนี้ยไอ้เหี้ย โอเคคลิปต่อไปก็จะเป็นช่วงประมาณเดือนเริ่มจากกลางปีแล้วเริ่มจากกลางปีนะครับผมน้องเจก็เริ่มเริ่มจะเฟดเข้ามาแล้วคือเริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาช่วยเป็นเป็นฟรีแลนซ์นะครับผมน้องเจจืดจางอ่ะอันนี้ก็เริ่มเริ่มมีบ้านแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้คือบ้านของแจ็คโพเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือกลางปีบ้านผมได้บ้านกลางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะโคตรโชคดีเลยปรบมือดีครับ เอาลูกกระจอกมาถ่ายหน่อยว่ะ
ผมไม่ค่อยอยากคุยนะเดี๋ยวหาว่าผมพูดโกหกถามไปเลยว่ามึงได้เงินเดือนกี่บาท
สองแสนแปดหมื่นครับ
สองแสนนี่ทำอะไรบ้างแค่ตัดต้นนี้อย่างเดียวไม่รวมอย่างอื่นใช่ไหม
เที่ ไม่รวมครับไม่รวม
เห็นปะเนี่ยเช่นอย่างเช่นขี้เนี่ยอันนี้ลืมเก็บใช่ไหมเนี่ย
ลืมลืมครับลืมครับ
เหยียบไปแย่เลยนะนี่โอ้ยเนี่ยจริงๆแล้วมัน
แย่มากครับอย่าโอ้โห
เนี่ยต้องเอาไปทิ้งนะนี่นี่ขี้หมานะนี่
ครับ
มัน
ผมยอมคือบางทีผมก็ถามตัวเองนะว่ามึงจะสุดไปไหนวะไอ้ซ่า เดือนเจ็ดนะครับผมก็ไปเที่ยวกับแฟนนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ผมชอบแล้วกัน
ตอนนี้สีภรรยาของผมนั้นเปลี่ยนชุดว่ายน้ำบิกินี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ทำตามสัญญาก็คือเราจะมาส่องบิกินี่
แล้วเคยดูละครแฉไหม
ให้ทุกคนดูว้าวว้าวว้าว
ไอสัตว์หน้าถีบหน้านะเฮีย ช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็คือผมได้ไปหาลุงโทนี่อีกครั้งนะครับผมก็เป็นคลิปนี้เลย
รอบที่แล้วแม่งไปปาที่บ้านกูไว้
ก็นั่นแหละ ประมาณนี้แล้วก็ไปปั่นลุงลุงเขาก็เริ่มเบื่อกูอ่ะเขาเริ่มเอือมกูแล้วอ่ะเขากูไปทีไรสุดตลอดเบอร์ top ตลอดแล้วก็มีคนก๊อปคอนเทนต์ตลอด พอหลังจากเสร็จลุงโทนี่เสร็จ โอ้โห ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมได้ collab กับพี่วูสดี้ด้วยนะฮะโหแล้วเจอน้องมินพิชยาสุดที่รักของผมด้วยนะครับในวงการดารานะครับซึ่งผมก็อยากจะจีบเขาแล้วครับผม คิมิมาโตมินีมิฟาตาทมินชยามิสตอชเมชยามินพีชยา เขาจะกลัวกูไอ้สัส
ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่แม่งส่งซิก
นี่อ่ะกูเตะลูกกระจอกต่อหน้าพี่วูดดี้อ่ะมึงก็ไปดูแล้วกันคลิปนี้ คลิปต่อไปนะครับผมในเชื่อในช่วงเดือนตุลาคมนะครับผมก็จะเป็นคลิปเซลโซกังนะครับผมเป็นคลิปที่ผมชอบและประทับใจมากๆนะครับผมในการทำนะครับผมก็คือผมเอาเงินเก็บเนี่ยครับผมไปซื้อพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็ไปสุ่มแจกแล้วก็มีทั้งคนได้ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยครับก็ลองดูนะครับว่าจะหายังไงไปดูกันเลย
สวัสดีครับพี่ ร้อยหนึ่งป้าก็
แค่ไตเติ้ลก็น่าจะร้อยล้านวิวแล้วครับท่านผู้ชมมึงก็คิดว่าเออแม่งสุดขนาดไหนอ่ะคือผมจะบอกเลยนะเว้ยเพื่อนๆการทำคลิปของผมเนี่ยในช่องผมเนี่ยแม่งจะมีอะไรที่เกิดขึ้นมาแบบว่าไม่คาดฝันแม่งเยอะมากในระหว่างกลางทางอ่ะเราพยายามจะเซตนะเว้ยแต่บางอย่างแม่งออกมาแบบว่าเหนือความคาดหมายอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนที่อยากจะลองทำ YouTube นะครับผมก็ลองออกไปวางแผนแล้วออกไปทำนะครับผมแล้วก็ลองดูว่ามันจะเจอปัญหาอะไรแล้วเราจะแก้ไปได้ขนาดไหนแล้วความอดทนของเราจะมุ่งหน้าไปได้ขนาดไหนอย่างเช่นผมเนี่ยครับแม่งก็ยังลุยข้ามมาได้นะเราก็ไม่รู้ว่าแม่งจะสุดไม่สุดอ่ะเราก็ต้องถ่ายไปก่อนนะฮะโอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หนึ่งความประทับใจสามารถไปย้อนดูได้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าผมรู้จักกับพี่บี้มาเนี่ยประมาณปีสองปีแล้วนะแต่ว่าช่องแจ็คแปปโฮไม่เคยถ่ายกับพี่บี้เดอะสกาสักครั้งหนึ่งเลยผมรู้จักกันผมโทรหากันพี่บี้ชวนไปงานสิบล้าน sub ผมก็ไม่ได้ถ่ายช่วงนั้นจนมาแบบถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมได้ถ่ายผมรู้จักแกมาประมาณสองปีจนได้ถ่ายแล้วก็ได้คุยกันถือว่าเป็นคลิปที่ผมแบบชอบมากนะครับผมก็คือก็เป็นคลิปนี้แล้วกัน ผมมีอะไรจะบอกทุกคนเห็นกวางตัวนี้ไหม คือกวางตัวเนี้ยมันเป็นกวางที่พี่บี้เขาเอาไว้โชว์ แล้วผมอ่ะเอาใส่ลงไปในถุงรวมกันเลย กวางแม่งหักไอ้เหี้ยพี่บี้แม่งจะด่ากูไอ้สัตว์แต่แกก็ไม่ได้กล้าด่ากูหรอกด่ากูก็เจอกูเปิดเอาเด คลิปต่อไปนะผมก็คือมีโอกาสได้ collab กับน้องสไปซ์นะครับผมก็คือ เอส พี ดี ผู้ให้โนหนึ่งนั่นเองนะผมแล้วระดับ creator อย่างแจ็คแปปโฮนั้นจะปล่อยให้ทุกคนนั้นทันคอนเทนต์ได้เราเลยทำการซ้อนแผน เอส พี ดี นะครับคือมันเชิญทุกคนไปเนี่ยแต่ผมไปเป็นรถตู้ไงเอารถตู้เอาเอาผาดไปแล้วก็ไปลักพาตัวมันขึ้นรถตู้แต่แม่งมันจริง
เฮ้ยเพื่อนๆ วันนี้ผมได้ยินมาว่าจะมีการรวมตัวของเหล่าบรรดายูทูบเบอร์กว่า ห้าสิบ ช่อง เพื่อที่จะทำการแข่งขัน เอส พี ดี Game เราก็เลยต้องทำการซ้อนแผนเพื่อตัดแต้มตัวผู้แข่งขัน เหตุการณ์จะเป็นยังไง Let's go!
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ
โอ้โหต้องบอกว่างานนี้มีเข้าโรงพยาบาลด้วยแต่ไม่ได้เข้าจริงนะเขาเรียกว่าคอนเทนต์ คลิปชาบูเป็นยังไงนะครับผมก็คือมีพี่คนหนึ่งนะครับเป็นเจ้าของแบรนด์อ่าแฮปปี้ชาบูเนี่ยครับผมเขาบอกว่าพี่ต้องการคอนเทนต์ที่สุดน้องแจ็คจัดเต็มมาเลยจะทำยังไงขอมาได้เลยผมบอกว่าพี่ไหวเวลาถ้าผมเอารถลงน้ำอ่ะแล้วไม่ใช่รถผมนะรถพี่พี่ต้องเตรียมให้ผมเขาบอกว่าจัดเลยเอาให้สุดไปดูกันนะว่าจะสุดแค่ไหน Let's go เดี๋ยวบอกเลยนะว่าถ้าเราลงน้ำเนี่ยโอกาสแม่งมีแค่เทคเดียวเท่านั้นถ้ามึงแพทหรือพลาดหรือหลุดผิดพลาดล้อลื่นล้อล้มฟันหักนั่นคือเหตุการณ์จริงๆครับบอกก่อนแต่อันนี้แม่งเสือกลงตัวทุกอย่างต้องขอขอบคุณดวงชะตากรรมของกูด้วยที่แม่งโคตรแข็งไอสัตว์แข็งก็ควยอีกไอ้เหี้ย โอ้โห อลังการงานสร้างอย่างกับหนังฟอร์มยักษ์
เท่ไหมครับ ส่งแบบรวดเร็วทันใจ แฮปปี้ชาบู
อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ อี พี เนี้ยคือเตรียมแต่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับเจ้าของแบรนด์แต่ว่าลูกเขาเนี่ยที่นั่งอยู่กับอ่าคนรับใช้แม่บ้านเรียกว่าแม่บ้านนะครับที่ยืนอยู่เนี่ยนะเสื้อลายๆเขาไม่รู้นะครับผมส่วนตัวเจ้าของบ้านนะรู้แล้วแต่ว่าผมขี่เข้าไปเขาก็หน้าเวอร์นะก็คือเป็นไปตามนั้นเลยครับผม ศึกล้างตาบัวขาวแป๊บโฮคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่ถามเข้ามานะครับว่าพี่แจ็คกล้าต่อยกับบัวขาวหรือเปล่าในคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับผมที่ผมตอบว่ากล้ามาสิบัวขาวกล้าต่อยกับผมหรือเปล่าลองไปถามบัวขาวดู เอฟ ซี ดันไปจุดประเด็นครับผมไปทักหาพี่บัวขาวว่าพี่แจ็คอยากโดนซัดพี่แจ็คพี่บัวขาวก็งงมันคือใครวะแจ็คแป๊บโฮทีมงานติดต่อมาแจ็คแป๊บโฮบัวขาวอยากเจอบอกได้ครับผมส่ง location บ้านไปเลยครับถ้าใครติดตามเพจของแจ็คแป๊บโฮก็จะรู้นะครับ
ไอ้แจ็คแจ็คมึงไอ้แจ็ค
แล้วผมก็มาแก้แค้นในคลิปนี้ที่เชียงใหม่นะครับผมผมมากระทืบหน้าบัวขาวยับเลยดู skill การต่อยแค่นี้พอไป
นี่หน้าพี่จะเป็นอย่างเงี้ยหน้าพี่จะโยกอะ
บัวขาวแม่งถึงกับหน้าเสียผมพูดแค่นี้แหละครับ คลิปต่อไปนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปหาดาว TikTok ที่มียอด Subscribe แล้วก็ยอดวิวที่เยอะสูงนะครับผมหมอสุนินนะครับผม
ทำด้วยความน้ำหนักอันนี้คืออันนี้อันนี้
แล้วก็ส้นตีนเขาว่าครับผมแล้วก็เกิดประเด็นดราม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งประเด็นดราม่าก็คือเอารองเท้านะครับผมไปตีหัวหมอสุนินนะครับต้องขอโทษ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับผมไปคลิปต่อไปเลยละกัน ลอยกระทงคลิปนี้เจตัดนะฮะเป็นคลิปที่น้องเจจืดจางนะครับผมตัดไวที่สุดที่เคยทำงานมานะครับขอวันเดียวได้ครับผมก็คือถ่ายคืนนี้พรุ่งนี้ตัดพร้อมลงอีกวันมะรืนเลยครับโอ้โหโคตรสุดเลยนะฮะ
เป็น อี พี ที่เราจะเอารถลงน้ำนะครับผมกระทงยักษ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะสุดแค่ไหน Let's go
เชื่อไหมผมอยากจะทำอะไรให้แม่งแบบว่าเป็นตัวสุดเป็นตัวแบบริเริ่มเป็นตัวแบบนี้เลยมันก็เลยแบบเกิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเว้ยเออเอาเป็นว่ากูชอบอะกูประทับใจอะใครอยากไปดูก็ย้อนกลับไปดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครไม่ชอบก็เรื่องของมึงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเพลงของจีบเหล้าก็เพ้อจีบเธอก็แพ้นะครับทำกับป่าเพชรอีกแล้วคิดว่าตัวเองแบบว่า top ไงไอสัตว์ทำเพลงเฮียอะไรก็ดังไอสัตว์ทำเพลงนี้เจ็ดแสนกว่าวิวนะครับต้องขอขอบคุณพระคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ดันให้มาถึงเจ็ดแสนวิวจนได้ถ้าไม่งั้นก็คือยังอยู่ สองสาม แสนนะครับไปฟังกันให้ฟังหน่อยเดียวพอ โอเคจบ ครับแค่นี้ฮะ ต่อไปได้ collab กับคิวเตโอปะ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 คิวเตโอป้าครับผมก็คือถอดรถออกเหลือแต่ล้อ
ใครไม่เรียกกู ใครเรียกกูวะ
เอาตรงๆนะผมเฉลยเลย อี พี นี้คือผมรู้กันกับมันนะเว้ยคือว่าผมมาเตรียมกันไว้แล้วแต่ว่าตอนนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วคือกูไม่เอารถมาคืนเข้าใจป่ะ <laughs> คือกูบอกว่าเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวรถมาให้แต่กูก็ไม่รู้เลยกูตีแบ๊วเลยอันนี้ก็คือหลังจากนี้ไปคือเหตุการณ์จริงนะครับผมไม่ได้เตรียมเลยนะ มันจะประมาณนี้แหละครับทุกคนใช้เวลาไปนานอยู่ อี พี นี้เล่นจนแม่งหาไม่ออกกันเลยหน้าแห้งกันเลยครับผม อ่ะคลิปต่อไปเอารถไปลงนา
เหมือนควันมันจะขึ้นว่ะ
ผมบอกเลยว่าควันแม่งขึ้นเองก็ประมาณนี้ครับผมใครอยากจะไปย้อนดูนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยดีกว่า โอ้โห คลิปต่อไปที่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ขอขอบคุณปู่มหามุนีนะครับผมที่เข้ามาร่วมแจม อี พี ล่าผีนะครับที่ทำให้แจ็คแปปโฮประสบความสำเร็จในคอนเทนต์ล่าผีนะครับ ซึ่งเราจะมีแผนปีหน้าจะทำต่อกันอีกเรื่อยๆนะครับ เชิญเหล่าบรรดาเซเลบซูเปอร์สตาร์นะครับผมเข้ามาร่วมทำการถ่ายคลิปล่าท้าผี แต่แม่งฮาไอสัตว์โคตรฮาแล้วผมชอบด้วย ไปดูกัน let's go ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับผมผมชอบนะส่วนตัวผมชอบมากครับผมเดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปให้ท่านผู้ชมดูแน่ๆนะครับ โอเคนะครับผมคลิปซันต้ากล่องสุ่มนะครับผมลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมก็เป็นคลิปเหมือนก็คลิปคล้ายๆคลิปส่งท้ายแหละครับผมก็คือเกิดไอเดียเราไปดูคอนเทนต์มาแล้วเกิดไอเดียช่วงนี้กล่องสุ่มกำลังมานะครับผมก็เลยทำการห่อกล่องสุ่มแล้วก็ไปแจกประชาชนทั่วไปนะครับผม
ลุงซานต้า โดยลุงซานต้าจะขอเงินคนละหนึ่งบาท เพื่อแลกกับการเปิดกล่องสุ่มหนึ่งครั้ง ภายในกล่องสุ่มบรรจุไปด้วย ไอโฟน ทองคำตู้เย็น และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย และกล่องสุ่มทุกๆกล่องใช่ว่าจะมีของดีเสมอไป ไปดูกันเลย Let's go!
ประมาณนี้ครับไปหาย้อนดูเอาละกันนะ ท้ายปีนี้นะครับผมอยากจะบอก เอฟ ซี ว่าตั้งความหมายตั้งความฝันตั้งสิ่งที่เรานึกคิดให้ชัดนะครับผมแล้วเดินพุ่งเข้าไปหามันแล้วทำให้มันสำเร็จนะครับ เราอยากได้บ้านเราอยากได้รถเราอยากได้เงินกี่บาทโฟกัสเข้าไปนะครับผมแล้วก็ทำตามประสบการณ์ทำตามความเชื่อของตัวเองนะครับผมทำเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเป้าที่เราวางไว้นะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมขอให้มีความสุขกันทั่วหน้านะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับแจ็คแป๊บโฮ อี พี หน้าและปีหน้าเราจะไปเจอกันที่ไหนและ อี พี แรกจะเป็น อี พี อะไรติดตามรับชมกันด้วยนะครับ Let's go Happy New Year สองพันยี่สิบสอง Woohoo! ไป